มาจ้ามากินข้าวด้วยกันจากข้าวอบเผือกข้าวอบเผือกข้าวอบเผือกร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 เปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์จ้า เป็นตึกแถวหนึ่งคูหานั่งรับประทานได้นะจ๊ะถ้าไม่สะดวกมารับประทานสั่งไปทานที่บ้านก็ได้ค่ารถคิดตามระยะทางจ้าโทรมาเลย 0816304622 หรือไลน์มาสั่งก็ได้นะจ๊ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang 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 จ้า ข้าวอบเผือกจ้ามากินด้วยกันเลยจ้าข้าวอบเผือกข้าวอบเผือกร้านแคนนาบิดนะคะมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น50 บาทก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น50 บาทก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น70ก๋วยจั๊บยวน60ก๋วยจั๊บหมูกรอบ60เย็นตาโฟ50เกี๊ยวน้ำหมูแดง50ก๋วยเตี๋ยวหลอด50จ้าขนมจีนน้ำยาไข่ตาหวาน50นะจ้ากระเพาะปลา80จ้ามากินได้เลยจ้าร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 เป็นตึกแถวหนึ่งคูหานั่งกินได้จ้า อ่ะมากินกันเลยจ้ะ นี่คุณผู้ชมเห็น นี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่มีเผือกมีเห็ดหอมมีใบโหระพาข้าวอบเผือก แล้วก็มีกุ้งแห้งมีกุนเชียง วันนี้อยากกินข้าวอบเผือกเพราะว่า เวลาเราไปกินร้านอาหารเนาะแพงเหมือนกันนะโถนึงเขาขาย100 กว่าบาทนะข้าวอบเผือก หมูสามชั้น อ๋อเหรอ ว่าไง ว่าไง เอาไปตากมันเหม็นไงเพราะว่าวันนั้นจากกล้องเก็บเข้ามามันยังไม่แห้งมันเหม็น ที่อยู่กับพื้นไม่ได้อยู่ในถุงนะที่เขาพับที่มีพิมพ์หัวกะโหลกอะไรพวกนี้ ข้าวอบเผือกข้าวอบเผือก เนี่ย มีกุนเชียงมีเห็ดหอมมีหมูสามชั้นมีกุ้งแห้ง มีกุ้งสดและมีเผือก อ้าปากอ้าปาก
น้ำอะไร
น้ำมะพร้าว
มะพร้าวค่ะ
นี่คุณผู้ชมมีพริกขี้หนูมะนาวด้วย มันจะกินแล้วแซ่บๆตักข้าวออกมาใส่จานนะแล้วก็ราดพริกนะ ราดพริกแบบว่าพริกขี้หนูอ่ะ เดี๋ยวนี้แปลก กุ้งสด ไม่ค่อยอยากกินมันเบื่อมากๆเลยแม่ กุ้งสด คือเอามาประดับให้สวยงามโอเคแต่ถ้าจะแบบให้กินนะมันเบื่อ เนี่ย แล้วเราก็ เอาพริกขี้หนูนี่นะคะพริกขี้หนูเนี่ยใส่มาในข้าวนี้นะคะ ที่สุด นี่จ้ะนี่จ้ะอาปากแม่เปิ้ลจ้า มีเห็ดหอมหมูสามชั้นกุนเชียง แล้วก็เผือก ใบโหระพา แล้วก็ต้นหอม ต้นหอม ต้นหอมญี่ปุ่น ต้นหอมญี่ปุ่นมาหั่นซอย แล้วก็ขึ้นช่าย เพราะว่าถ้าเราไปกินนะ ร้านที่เป็นภัตตาคารใหญ่ๆ100 กว่าบาทนะหม้อหนึ่ง อร่อย มากินเลยมากินเลย